เฮ็ดแนวใด
เจ้าสิเอาหาเงินไปใช้ให้เขา กิน
เฮ็ดแนวใด
บัดผู้อยากได้นี่ ผู้อยากได้ไปเลี้ยงนี่บัดเขาห่างเขามีเด้ซะ
เออ
ก็แบบเขา
เออไปอยู่นำเขาบัดสุขสบายแน่นี่
ไผสิบ่อยาก
ก็อย่าเขาดอก
เออกินแต่สิแต่ปลาอยู่กับเจ้าบัดกินแต่มักพริกมักเกลือแน่นี่
ได้เนาะ
เจ้าสิบ่สงสารลูกบ่ใส่กึง
ใหญ่มาก
เรื่องสงสารหันสงสารแต่กิน
อ้าว เฮ็ดได้ได้ซะ
อ่า
คิดฮอดลูก
กินหยังก็กิน กินฮอดลูกเฮาก็บ่ให้เขา
คิดฮอดลูกใหายบ่ได้
ให้บ่ได้
โอ
คนเป็นพ่อเป็นแม่
้
แม่น
มันก็ต้องเป็นแบบนั้น
โอ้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 
แม่นอยู่ดอกคือเฮาหันบ่มีลูกให้เขานะ ให้เขานะ
อา
เออปัดถึกตัวเองดิพัดว่าให้เขานะพัดว่าบ่ได้
อืม
พอดีว่าสิมื้อนั้นเห็นเพิ่นขอกินน้ำ
อื
มื้อเพิ่นเฮ็ดเวียก
ม
มื้อนี้ก็บ่เห็นเพิ่นเฮ็ด
แพงบ่น้องลอยลูกนะผัวกับผัวกับลูกแพงไผกลัวกันนะ
มื้อนี้บ่เห็นเห็ดสงสัยแบบบ่มีแนวเฮ็ดแล้วมั้ง
บ่น้องลอย <coughs> น้องลอย
เพลงลูก
บ่มีแนวเฮ็ดแล้วสร้างนะ
โอ
บ่แพงบ่ผัวนะ
้
เพลงคือกัน
ห่วยที่ผัวมาอยู่ใกล้ว่าแพงนะมันก็นี่ว่าบ่ว่ะ
โย่
สวัสดีบ่ลาว
โดย
สบายดีบ่าวนงแหน่
สบายดีบ่าวลาว
บ่
สบาย
สบายดี
นง
ดี
บ่าวนง
สวัสดีบ่
เด้อ
สบายดีบ่าวจอย
นง บ่
บ่าวนงก็อยาก
เลย
จอย
สบายดีคือกันเด้อ
น้องลอยต้องกินเมนูไข่มันนี่นะลองกินลองเบิ่งเด้อ
เอ้าอันถามแหน่
เนี่ย
กินไข่เป็นหยัง
เตรียมผิดกรรมเขา
บ่แต่ว่า FC ว่ามีประโยชน์เดะไข่นี่
บัดคัด แม่นอะไร
มีประโยชน์หลาย เออ
บ่เขาบ่กล้า
คุณประโยชน์มันหลาย โอ๊ยผิดกรรมว่ะผิดกรรมบ่อ้าย
เงินน่ะบ่มีเฮ้ย
เราก็บ่
บ่บ่
บ่ผิดดอก
โอ
ขน้มได้จ้ะ ก็ใช้ไข่คือกัน
ขนมเขากิน
ขนมขนมเอลเซ่นี่ไข่เดะเนาะ
ไก่นี่คือ
แม่นน่ะแล้วสามสิบพองคนนี้
บ่ไข่ เขากิน
สูตรหนึ่งอะ
เออ สูตรหนึ่งสามสิบฟอง
สามสิบหรือสี่สิบหรอ
กินไข่ยันพิษกรรม
มันแล้วแต่
บัดกินของดิบเดี๋ยวบ่ผิด
บ่ผิด
คนละเงิน
ข้อย
ญาติน้อยเกิน
บ่าวนงก็จักสิว่างึดหรือสิ
ยานหยัง
อย่าพิดกับบ่เมียจะนะกินไข่นะ
งง
ข้อยก็บ่ได้ยานดอก
อ้ายเกิ่งนี่บ่ย้านอยู่
เรากินคันเราอยากกินบอกคำแฮงในนี้เลยจังหน่อยว่าผิดจังหน่อยว่าบ่ดีเนาะเจ้า
เอาไว้น้ำเนี่ย
โอ้
ไม่
ย้านว่าอั่นบ่ได้กินหยังก็ญ้อนผัวผัวห้ามเบิดบ่ก็เลยบ่ห้าม
หอยวันเพ่งนั่งดีๆก็เฮ้ย
มันน่ะงามๆเนาะมันเพลง
จ้อย อย่าไปจับโอ้มันนั่นน่ะนะกู
อากู
ป้ายไว้นี่นี่
อากูก็ได้เงินฮอนกูกู
ให้ปล่อยพวกว่าให้ปล่อยแน่บ่ให้อุ้ม
นางอย่าได้ดู
เออ
อยู่ในตักในมือหลาย ปล่อยมันเล่นมันค้านครับมันอยู่หะนะ
บ่ให้อุ้มเนาะอย่ามันหายจากอุ้ม
อย่ามันจิติดไม่ติดมือเพิ่นน่ะ
ข่อยเนี่ยโอ้ยข่อยอุ้มได้ข่อย
บุญมี บุญมี นางบุญมีอีนางบุญมีเฮ้ย
มันจับปาก
บุญมี กินขนมบ่
อันนี้มันแม่นไปเว้ามันแม่นมันแม่นเล็กน้อยติดมันแม่นแต่แม่นั่นติดเล็กน้อยอันอูม
ฮะ
แม่นว่าน้องหน่อย
แม่ดู
แม่
อืม
แม่ดูเอาลูก
จะน้อยปรับ เอ้าสร้างเพิ่นว่าเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อจะนั้นมาจับบุ้งปรับอมเพราะว่าอย่านะเฮ้ยมันติดจะนะเฮ็ดเวียกบ่ได้เด้อหา
โอ้
เห็นมันหายว่าจิบถอกจิบถอกเนี่ยอุ้มไว้ หันอุ้มไว้มันก็บ่อยู่
นูนเมนู
มื้อนะเพิ่นก็บ่ได้เอาลงจากแอวได้เจียอยู่
โอ้ย
เอาโทรตามผัวเขาลูกข่อยบ่สบายเจ็บท้องโทรโทรว่ะ
เพิ่น
ให้มาว่ะ
บ่ได้บ่ได้ยินบ่ธรรมะว่าบ่ให้เว้า ว่าเจ็บว่าท้องบ่ให้เว้าจนว่ามันก็สิเป็นอีก
อืม
เจ้า
ให้
เจ็บไข้ได้
ก็สอน
เว้าความด
ป่วยนี่บ่ให้เว้าเนาะ
ี
เจ้าก็สอนเมีย
แม่น
โอ
ตี้
้
อย่าไปเว้าว่าเรื่องโอ้ก็ลูกข้อยเจ็บนั่นนั่นเจ็บนี่นี่
ธรรมะหรือบูฮานเพิ่นเว้า
บ่หานก็ธรรมะนำกันหั้นแหละ
เออบูฮาน
ทำไมกับบูฮานเดียว
มันพอนุชเราก็สอน อย่าเว้านะลูกบ่ได้เฮ็ดเป็นหยังก็เว้านะ
โอ้
ไปหาเขาเงินนี่
มันคลำคำแคบ
แม่น
ทำไมหรอวะ
อืม ห้ามเว้าแนวเจ็บแนวไข้เจ็บบ่เจ็บก็เบิ่งก่อนจั่งเว้าเนาะ
แม่น
โอ้
เห็นบ่นี่ไปปะไว้อยู่นี่
อ้ายมีเหตุผลอีหลีมื้อนี้
นี่นี่อยู่พี่
แม่นไอ้เกิ่งนี่ว่าถือ
อืม อ้ายเกิงเว้าถูกอ้ายมีเหตุผล
น้องลอยนี่ ลูกอยู่ซื่อๆว่าลูกเจ็บท้อง
นั่งนั่งนั่ง
ข่อยสาจับเบิ่งได้มื้อนั้นไอ้เกิ่งเอ้ย
เอากู
คือว่าหัวก็บ่ได้ฮ้อนว่าฉันก็บ่ได้ฮ้อน
ตุ๊กตานี่เริ่มไปสภาพอื่นแล้วเด้โอ้ยเสียดายเดะ
เที่ยวอันไปหมดเก่าอยู่
มันให้ได้ว่าฉันเป็นก็ได้
บางเทื่อเราคิดว่าได้บ่าวน้องคิดว่า อืมอาลอยนี่สิเป็นห่วงลูกหลาย อืมเป็นห่วงหลายกว่า
แม่น อยากจับอยากอุ้มนะ
อา ย้านลูกเจ็บย้านลูก
มองแม่
บ่สบายว่าซั่นซะ
คันนั้นอยากจับอยากอุ้มโลดอืมสาเขาเห็นแต่หลังหั้นนะ
ก็เลยเป็นห่วงเดะเพิ่นยังน้อย
นั่นแหละอันพนนั้นว่าอย่าจับมันนะอย่าอุ้มมันจะนั้นมันให้
แพงลูกแห้งเนาะ
คันมันปลงละให้
อาโดย
สิเอาอีกบ่น้องลอยลูก
คันปลงละให้
บ่
คอยบ่ให้จับซ้ำนี่ปล่อยมันมันโลด
ให้ฝึกทักษะการคลานการย่างเนาะ
สิเฮ็ดหยังลูกมัน
อา
แม่น
จักแลยันว่าอยากได้
มันสิเฮ็ดแนวใดมันก็อย่ามัน
เออ เออ อ่า ทัศนคติของอ้าย
โอ้
อ้ากินเลย
บุญกงนี่คือกับ คือกับคนฝรั่งเนาะ
นะ
หนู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 
ปล่อยลูก ปล่อยลูกให้เรียนรู้เองเลยนะ
หนูหนูเหี่ยววะนี่
อา
เหี่ยวแต่เฮิงบ่ส่งเปียก
คนฝรั่งก็แบบนี้แหละ
ยังใจตรง
ให้บ่นงว่าลูกกันนะ
เออ
อันจอย
ให้เราเอามาเลี้ยงเป็นหลาน
โย่
No.
เอาว่าบ่นงกันเราให้
อย่าชเว้าลูกเฮาแนวนั้นนะคลำนะ
คลำคลำ
กะลามดิ
มัน มันสิตีความหมายว่าจั่งใดคันเอาลูกให้กัน บอกแหน่บ่าวนงบ่รู้เดะ
บ่แม่นแนวว่าซั่น
โอ้บ่แม่นแนว
หิวข้าวเลยเด้เอามากระทินมากิน
รู้รู้จักอันนั้นบ่เอื้อยหยังวะเอื้อยดอยเด้เลาแฮ่งบ่มีลูกแต่งงานกันสี่ห้าปีเลยเลาแฮ่งอยากได้ลูกให้เจ้ามาเลี้ยงไผก็บ่ให้ลูกหลานเจ้าของขอนำเขาเขาก็บ่ให้
แม่นไผสิไปให้มันแม่น
แม่นแหละ
ใช่แล้ว
ให้ ง่ายๆ
ถ้าผู้บางคนอืมเขาไปผูกแขนเอา
บางคนก็ให้เนาะ โดยแม่น
บางคนเขาเลี้ยงบ่ได้เขาก็ให้เขาแบบว่า
โดย
บ่แม่นว่าสิให้ง่ายๆเฮานี่บ่ดึกบ่ปานนั้นดอก
กาว่าบ่กุ้มบ่หุ้มเขา
แม่นลูกเจ้าสองคน
กุมบ่กุม กุมบ่กุมก็เฮาบ่ให้แล้วเห็นตามแหละ
เคยเห็นหลายคนอยู่ได้เครื่องไหน
โย มันบ่มีทางเลือกเด้สะอยู่น้ำเจ้าบัดลูกอดลูกหิวเด้สะ
มันก็บ่ได้
จอยพ่อมอมแห้งเขา
เฮ็ดได้ได้
เจ้าเจียวหาเงินได้ใช้ให้เขา กิน
บัดผู้อยากได้นี่ผู้อยากได้ไปเลี้ยงนี่บัดเขาห่างเขามีเด้สะ
เออ
ก็แล้วเขา
เออไปอยู่น้ำเขาบัดสุขสบายแน่นี่
ไผสิบ่อยาก
ก็อย่าเขาดอก
เออกินแต่สิแต่ปลาอยู่กับเจ้าบัดกินแต่มักพริกมักเกลือแน่นี่
ให้เนาะ
เจ้าสิบ่สงสารลูกบ่ใส่กึ่ง
ใหญ่มาก
เรื่องสงสารหันสงสารแต่กิน
อ้าว เฮ็ดได้ได้ซะ
อา
คิดฮอดลูก
กินหยังก็กิน กินฮอดลูกเฮาก็บ่ให้เขา
คิดฮอดลูกใหายบ่ได้
ให้บ่ได้
โอ
คนเป็นพ่อเป็นแม่
้
แม่น
มันก็ต้องเป็นแบบนั้น
โอ้ๆๆๆ
แม่นอยู่ดอกคือเฮาหันบ่มีลูกให้เขานะ ให้เขานะ
อา
เออบัดถึกตัวเองดิพัดว่าให้เขานะพัดว่าบ่ได้พัดว่า
คัน คือ คือบนเพลงนี่ไปกับบ่แม่นสิไปลำบากลำบน
อืม
เพิ่นแบบ
มันใหญ่ส่ำนี้แหละเออใคร
อืม
ไงนี่หายได้
มันใหญ่ส่ำนี้แหละเออมันอยู่รู้จัก
เพิ่น
ไปหันไปนี่
เพิ่น อยู่แบบสบายเลยนะเพิ่นว่าเออใหญ่มากก็สิติดต่อหาพ่อหาแม่เองแล้ว
เห็นบ่มันไปเว้าคนมักให้อันคนน่ะ
อืมมาเอาลูกให้คนน่ะบ่
บ่
เอออืม
ส่วนหลายเขาใหายเขาใหายแต่ยังแดงๆนะได้มาเขาใหายแล้ว
หากอันไปมันก็บ่อยู่แล้วมันคิดฮอดพ่อฮอดแม่มันคือกัน
โอ้
เห็นบ่พี่นางเจ้าฮะคนบ้านอันน่ะ
อาๆๆโอ้
มงคลนั่นน่ะ น่ะ
บัดใหญ่ขึ้นมา
ใหญ่ขึ้นมาพัดแม่พัดว่าเอิ้นแม่เซิ้นเขาสิเอิ้น
อา
ก็ว่าเจ้าสั่ง
คนกลับหาพ่อหาแม่เด้อ
บุญเพ็ง
อืม
เออ
เป็นหยังอะ
มารู้ความรักความลับทีหลังเนาะ
แม่น
อืมจั่งซั้นจั่งซั้น
เขาเว้าว่าเจ้าสั่งเฮาเจ้าเครียดเฮาจ้ะคันเจ้าบ่เครียดเจ้าให้หยังลูก
โอ
อึด้ก็พร้อมกันอึดนะหิวก็พร้อมกันหิวนะ
คือแม่เก่าเพิ่นน่ะอยากให้เอิ้นแม่
แม่น
โอ้และอัน
อัน
อา
ทางนี้หันทาง
ทางนี้บ่อยากเอิ้นแล้ว
บ่อยากเอิ้นแล้ว
อา
ของปะแล้วเด้
ของไปให้เขาเนาะ
เนาะแม่น
เอ อ
น้องน้อยก็จีบเขียวกินยังจีบเขียว
จั่งซั้นเนาะ
มันเป็นแนวนั้น
อืม
ก็บ่อยากหา
แม่นบ่น้องล่ะ
อ้ายมีเหตุผลสองเทื่อแล้วเด้บัดนี้
โดยแนวใด
อ้ายเกิ่งนี่ บางเทื่อก็มีเหตุผลอยู่เดะ
มันหลายคนเฮามันแบบว่าบางเทื่อลูกเฮาพัดให้คนนั้นมันดื้อมันด้านอะเลียลอ
อืม
บัดเขาเขาไปส่งคืนเขาก็บ่เอาอีก
อืม
เห็นบ่คือบักไอ้เห็นบ่
อือๆๆ สมัยแต่กี้ตอนน้อยๆเขาหามาเลี้ยงนำบ่
แม่
อันนี้แม่ให้เกิ่งนะแม่กินนี่แม่เอ็มร้อยนี่บ่าวนงซื้อมาให้น่ะให้กินโลดกินแล้วก็สิได้เพิ่มพลังเด้
อ้าย
จะได้เฮ็ดเวียกได้นี่
อันอ้ายงอนเด้เฮ็ดอยู่บ่อ้ายบ่เอาบ่นี่
ให้เขา
บ่บ่กินมาแล้วมื้อเช้านี่
อะๆเอามอบให้เจ้าได้อ้ายได้
บ่แม่นบ่ของเจ้า
ก็ของเฮานี่แหละให้อ้ายกินนั่นแหละ เห็นว่าจมมื้อนั้นโอ้อยากกินน้ำเย
กินได้ไหมเขาให้กินมันจะไปฮุบใส่ทุกอย่าง
็นๆ
กินได้อยังน้อยขอใจไปคนหินคนทรายมาได้
เออ
เออ นั่น
โดยโดยโดย
เขาให้กินมันจะไปฮุบใส่ทุกอย่างไว้นะบ่แม่นนะจ๊ะ
บ่แม่นสิโดยมื้อนี้มื้ออื่นยังบ่คนได้ให้คนมื้อนี้ได้
ตบก้นมันก่อนเอ
อืม
อ
150สองเทื่อก็300เลยนี่ พลังเต็ม
บ่
แบบนี้พ่อตบก้นเมียนะว้า
เลยมัน เยี่ยว
อืม
เดี๋ยวเขาไปทั่วที
คันอยากได้ห้องน้ำต้องไปคนหินคนทรายมาไว้
มาสิ
เบิ่งเบิ่ง
เสี่ยงโชคให้
สิ
ปาไว้หามันสิไหลไปเบิดจักหน่อย
จักการเป็นหรือบ่เบิ่งก่อนนะ
บ่ได้
อย่างนั้นบ่ได้นะ
โชคสั้นที่สอง
เราอยากได้อยู่บ่ห้องน้ำไรถามอีกเทื่อหนึ่ง
มันคือมองไม่เมื่อยประมาณ
อยากได้
สิไปหากินได้อยู่นี่
ปาดโต
บ่ลอย
บ่แล้ว กูบ่ไปแล้ว
บ่ไปแล้วว่าซั่น
บ่มีหรือยาน
บ่มีแฮงไปบ่
ต้องมีระยะ
ต่างตีกันไงอะ
บ่มีก็อย่าจะสิกินหยังซะ
มันตอดมันตอดมือน้องเด้อขามันนะ
ต้มไข่ให้ได้กิน
อืมเก็บไว้
สิไปดังไผก่อไผต้มไข่ไป
ยันพี
จักหน่อยก่อน
นี่ดังอยู่นี่ปะ
เออ ดังอยู่นี่
ก็จะรู้
ฉันก็คั่วไข่
กินข้าวแล้ว นายเอ็มลอยเป็นพนุษ
มันบ่อยากจะโดย
ช่วยหมอ
พนุษ พนุษนี่เอ็มลอยนะเอ็มลอยเนี่ยมาพี่นี่
คุยไปโพสต์อะไร
เราเฮ็ดหยังนะ คือว่าตั้งวงก่อนตั้งวงก่อน
เรา บ่แม่นเราบ่ได้กินเหล้าเลย
โอ้
ย่าแล้วบ่
เสา
เอาแล้วคือเสา
ขนาดยาเรายังบ่สูบต่อเสาเลย
โอ้ดีนะ
เราเป็นหยัง
เออขนาดยามาแล้วยังเราบ่ยังสูบตะกี้โทรไปแป๊บ
โอ้
อ๋อคนเขาคิดได้อะเนาะเขาก็เลิก
แต่กี้เจ้าพ่อใหญ่เด้อบ่
อืม
ว่าตอนทำมาซื้อดินแล้วยังกินอยู่ได
อืม
เออ ตอนตอนนั้นเรายังงึกงักงักนะ
อืม กันเอาตัวนั้นมาให้แล้วหัวอีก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 โหลด
ถูกใจ
เรากินยาดิยาอันนั้น ยายังเขาสั่งเอามาแต่ไสแต่
อืมยาออกพวกนี้
แม่น
ยาเลิก
ยาเลิกเหล้า
อย่าทำให้เบื่อให้เมา
แม่นยาสั่งยาสมุนไพรแหละ
เป็นสมุนไพร
เลิกพวกยาสูบพวกเหล้าพวกบุหรงบุหรี่พวกหยัง
โอ้ โอ้ยคือดีแต่อยากสั่งมาเดะ
มันมีเบิดเดะ
มีหมด
พวกที่ว่ากินนั่นกินนี่แหละ
อืม
น้ำทอกน้ำท่อมอิหยังนี่ก็มีเบิด
เออกินแล้วบ่อยาก
เออ กินตัวนี้ให้เลิกหั้นนะ
กลับไปกินแล้วจักว่าสิฮากบ่ฮากนี่เนาะ
ตอนเขาได้
<coughs>
แต่ว่าดอกคนที่กินแล้วเพิ่นบ่อยากกินซะอืมบ่อยากเลิก
โอ้ยคัน
คือลิ้นกับตุ๊กตาบัดนี้
คือคนคิดได้คือลาวนี่ดี
แม่นคันเลิกไปบัดเขาบ่ได้ขายเด้ซะเฮ็ดแนวใดก็เลยบ่เลิก
โอ้
แม่นว่าไอ้เกิงเจ้าได้ไอ้เกิง
ถูกใจ ถูกแขวเพิ่น
ถูกใจเพิ่น
อืม
เจ้าได้ฉัน
ค่อยค่อยคิดอย่างกูว่าเว้าลาวว่าฮันเลิกแล้วมันมีมันมีผู้ซื้อ
เขาสิบ่ได้ขาย
ถูกใจผัวนางลอยจักหน่อย
น้องหลานคือบ่ฮู้เขามันเพิ่น
จักหน่อยนั่นร้านในแม่มิวสิบ่ได้ขายเนาะนางลอย เออเกิ่งเลิกยาสูบนี่ร้านแม่มิวสิบ่ได้ขาย
แม่นบ่น้องลอย
ไม่
แม่น
ให้เครื่องหิวข้าวบ่จักนางร้อยไปนึ่งข้าวนึ่งไฟ
บ่
กินเลยมากระทิน
ให้ ดึงข้าวเป่าไฟให้ไอ้เกิ่งแหน่นี่
โอ๊ยหาจะกินข้าวกินนี่หาลงมาแต่เฮ็ดเวียกนะกินข้าวนะ
บ่ บ่เห็นที่กินหมากกระถินอยู่
โอ้เห็ดเหมือนมื้อเช้านี่ก็เห็ดบ่
เฮ็ดเอาเข้าวอันบะนั่นดิเข้าบ้านประตู
อืม
เขากินบ่หก
เจ้ามันหุ่ง
มา
เจอที่
มักคัก
เมื่อนั้นน่ะได้ยินแล้วว่าหันไปกินปังหอมนำเจ้านะแล้วว่าว้าเต้าเราว่าแม่งเลยเฮา
พริก ลาบซื้อปลามาให้เราลาบ
เออ เราบ่กินผักหอม
อืม
กินเจ้าบัดใจมาเฮ็ดหยังซะ
เราบ่กินบ้าโตเพิ่นว่าเอาหอบมือไวๆต้มน้ำร้อนเฮากินไวๆโลด
โอ้แล้วเขาล่ำเนาะ
ถ้าลักมัน
โอ้
ผักเทียมก็เรายังบ่กิน
เบิดเบิดครอบครัวบ่
บ่แต่ผู้เดียวเล่าเนี่ย
อืม
เพิ่นถือธรรมบ่หรือจั่งใด
เออจากวานเฮ็ดมาแล้วจะเอิ้นเรากินนี่เรากินสองคำนะมานั่งกินนี่เนี่ย
เอ้าผู้เลิกชุนช่วงนี้หันกินนั่นมันขึ้นเลยได้
โอ
กินผักทอ้งผักเทียมนี่ได้
อาๆๆๆ
ผักหอมผักหอมนี่ได้ขึ้นเลยได้พวกเลิกช่วงนี้นะ
จ้ากันกินฮะ
เห็นบ่อันโหอันเฮือนหลังอันนั้นหันเด้หลังน้อยหันต่อหลังแดงเวลาหันเด้เขาพอเฉลหันเด้
อา เออๆๆ
อันก็เลิกคือกัน อันกินผักเทียมผักหอมแล้วป๊าดโธ่มันเข้าอยู่นี่โลด
แน่นตึกๆเลย
เออคืออยากตายนี่
สอง
โอ้
พวกเลิกตัวนี้หันแนวนั้น
จั่งซั้นก็เป็นเนาะ
ที่บ้านตอนนั้นแล้วเอาเว้าพื้นซื่อๆแล้ว
เจ้าเออว่าพื้นอันก็เขาเขาปลดนะเจ้าของเพื่อนบ่ได้อยู่บ่
บ่ไปกินกอก
ไปกันเกาะ
แม่
เพื่อนเขางัด
ติมีแต่ลูกอยู่นี่ลูกก็
อืม ลูกอยู่ ลูกนะทำได้
แม่ ก็ซ้ำนี่นี่แหละ
เรือนผู้ใด
ลูกก็ซ้ำนั่นแหละ
เน่า
เพื่อนไผ
ได้ยินเขาเว้าหันเฮือนเขาไม่กันอืมไม่แก่นอันมาแก่นบัดมาเฮาขึ้นไปสืบกับเพื่อนว่าบักเจมอันนั้นบักอันบักแจนจันแจน
อืม
คนกินหลายหลายเนาะแถวนี้ก็เลยนะ
แปลว่ายาบ่แม่นนาเที่ยงมื้อนั้นจะเตเลตลาดสามสั้นนี่มาเฮายามมื้อนั้น
อืม สาธุอยู่บ้านเรานี่บ่
อยู่บ้านเนี่ยสามสั้นยามอยู่สามสามแยกไปอะนะภายใหญ่ก็ชั้นหนึ่ง
โอ้
ยามอยู่อันน่ะบานละปอนชั้นหนึ่ง
เห็นนี่บ่บาดนี้
อันข้อย
ยามอยู่อันน่ะสิเข้าบ้านเพิ่นอันเพิ่นน่ะชั้นหนึ่ง
โอ้
เห็นอยู่บ่
ยามนี้บ่เห็นเลย
จักนำเขาแล้ว
อันได้ยินอยู่บ่อันคืนวานนี่หั่นนะเสียง
บ่ไปก็บ่ไปนะ
ป่าดงก็มี
รถปูดๆปาดๆมันขี่รถแล้วมันฮ้องโอะๆเอะๆคือคนหนักนี่ อันคือบ่จับมันแหน่
ด่าให้กันเขาไปจับ
ขี่รถเสียงดังแล้วก็ฮ้องโอ้
อยู่ อยู่แถวนี้บ่
เฮาคิดเด้
แม่น
เฮาไปพุ่นได้ยินหมู่เว้าเซ็ตเขาว่า
เออ คือบ่ออกมามักตุนฮีตำหลังโลด
จัง
โอ้ยว่ะก็ย้านหมู่จื่อเรือนแล้วจั่งหมู่สิมา
มันอัดหมดหน้าตานี่สามคนอัดหมด
แค่
ของขาดต้องจักออกมาด้วย
โอ้จั่งซี้ก็มีว่ะทางเขตเราผัดบ่มีกองหลอน
อันแรกมาเจ้าก็ขี่รถแล้วระวังวังแน่อย่างสมมุติว่าเขาอัดในในทางในทาง อย่าไปจอดให้เขาเลยบางคนเคยเห็นแต่จอด คนเคยอืมคนเคยหันจังจอด คนบ่เห็นบ่เห็นบ่รู้บ่จักหันจะจอด
อืม
บ่มือหันจะจอด
เดี๋ยวบอกเป็นตาย้านบ่าวนุ่งบ่อยากไปผู้เดียวแล้วเด้อบัด
อืม
แฮ่งไปปะกล้วยดุปะกล้วยนี่กระเทือนบ่เออบ้านเพิ่นเนาะ
ทึบทึบอยู่ในหัน
อืม
แม่นบ่
ดงกระตึบเลยบ่
Join kat
เออ
เออ
ฟังแต่ว่าดงกระตึบ
อยู่ใส่ดงกระตึบนะ
ดงจังหวะ
ฮะ
บ้านดุงกระตึบ
ดงมันเลยบ่บ้านปะกล้วยนี่หว่า
บ่ตัวนั้นก็มันบ่แม่น
บ่ เอาก็
อันนี้คัมปานีนี่เฮือนมั้น
โอ กำปะแนนี่ดงมันเนาะ
เขาปะแนนี่ เขามีเงินเด้อเนาะ
ฮาโกยมีบ่มีเว้าบ่ได้
เบิ่งก็สุขศาลาเขาบักใหญ่
เฮาบ่อยากเว้านะ สัมภาษณ์มันบ่แม่นเฮาสิมาสัมภาษณ์ตัวนั้นเนาะบ่าวลาวเนาะ
อันนั้น
สักสุขบ่สุขศาลาเบิ่งสุขศาลาเขาเบิ่งอันนั้นของกรมของการเขานะ
เอา
ช่วงหนึ่งอ้ายนั่นเด้เฮียเฮียเกียร์ลงมือ ซอยปีหนึ่ง
นายเอ็มลอยนาย
ไผสนี่นะ
แขวก็ยาวแล้วบุญมี
ลูกเราบ่ ลูกเราบ่
แขวออกจักเล่มเลย
สอง
ลูกไผน้องอันนั้นล่ะว่าน้องแม่นางนุชบ่หรือเขาเจ้ามาเป่าบ่อันนั้นน่ะ
บ่น้องน้องไผ่น้องไผ่
ก็บ่แน่บ่เฮ็ดของลูก
นางไพ่
เด้เพิ่นมาน่ะ
ตะแกรงตะแกรงเอ้ยเออเออเออพูดพูด
ตะแกรงตะแกรงถึงงัวกินข้าวแม่นบ่
อะตะแกรงเลยไปพี่น้อง
นี่ใส่
พุ่นเด้ซอยหลายหันเด้
อันน่ะ เขาก็แล่นอยู่หั้นเด้
ใช้ลายนะบ่
เออ
ได้อันแลนไปเลย
ไผซะอันน่ะ
อีนางนะ
เขาขี่รถนั่นน่ะไม่ใช่โอ้เจ้าตาผาดเลย
นะน่ะลูกเราบ่
คือสิบ่ได้กินดอกเราบ่ได้แลน
เออก็ลูกสาวเล่าแหละ
ลูกสาวเลี้ยงควายเลี้ยงงัวผัดลอยกินข้าว
ตะแกรงตะแกรงคืองัวกินข้าวบ่
เอาเว้าซับใส่ภาษาลาวเนี่ยซับใส่ลาวทึ่งเนี่ย
ตะแกรงตะแกรงแล้วเนาะ
แกงตะแกง
ตะแกรง
แต่ลูกกินข้าวแล้ว
อ่าตะแกงกินข้าวแล้วสบายดีบ้านเรา
โดยสบาย
โดยโดย
สบายดีครับจัน
ดี
สบายดีสบายดี
สบายดีบ้าจอย
อะ
โน
อะสบายดี
รู้จักสบายดีเนาะสร้าง
บ่าวน้องพอละสบายดี
โดยสบายดี
น้องว่าเรา
ฮะ
สายาดิ
สายาเลาะดี
กินข้าวแล้วบ่
ช่างมันมีแต่เป็นหลังใช่
ชื่อชื่อนะ
นี่แหละ
อย่างเดียวช่างนี่
นำนอนอัดอันตรายนะตัวตีกัน
แล้วแล้วบ่ แล้วบ่แล้วบ่เฮือนน่ะ
แล้วก็มอง
ยังเท่านั้น
ระเบียงน่ะสิเอาขึ้นอีกชั้นหนึ่งเด้อ
เออระเบียง
เจ้าเจ้ากินได้
ไม้แถวนั้นแหละ เก็บใส่
มันต่ำโพดเนาะ
มันต่ำเอาขึ้นอีก
ก็ไป
พักหนึ่ง
เขาว่าแล้วหกสิบเพิ่นว่าบ่จะใส่สามเซน
ใหม่ยังเหลือกเส้นหนึ่ง
ต่อเอา
ต่อเอามันสิเป็นหยัง
นี่เด้นี่ตัวนี้นี่นี่สองอันอยู่นี่ก็ดี
ต่อ นี่นี่นี่สองอันไปต่อเอา
ต่อเอามันสิเป็นหยัง
มันเป็นหยังเขาต่อเอา
เฮ็ดแนวใดก็สุดน้ำสร้างนั่นแหละเฮ้ยเนาะมอบหมายให้พอแห้งน่ะ
สิจบสิงามก็อยู่กับสร้างแล้ว
อืม เรื่องไอ้เกิ่งคือกันให้พังสร้างนะบ่ให้ลื่นสร้าง
โดยโดย
อืมคันว่าสร้าง
มันสิบ่แล้วเนาะ
เอ่อคันว่าสร้างว่าแนวใดก็แนวนั้นนำสร้างคันสร้างแล้วสิเฮ็ดเองคันว่าลื่นสร้างหั้นนะบ่ต้องหาสร้าง
บ่
เนาะ
ฟังเอาเด้อฟังเอาเด้อ
เออพุ่นได้เส้นหนึ่งอยู่เทิงพุ่น
นะ
โอ้ เฮาก็เห็นลืม
อืมเอาขึ้นไปก็ลืมเลย
ตัวนั้นเพิ่นให้ใช้ด้วยนะบอลทางนี่นะเป็นนะเป็นนะ
อันใด นั่นได้คันหาเว้าพอแล้วจง
ปอง
อันนี้เลยเฮ็ดช่องลมหมอว่า
ปอง
สิเฮ็ดช่องลม
นั่นอันนี้ลื่นสร้างยังวะ
เออใส่หน้าบ่บ่บ่อันนี้ อันนี้ก็โต
นั่น
แม่เอาเมียไป
เออ
เออ
เที่ยวฟรีไฟอะ
เออเด้ข้างหน้าหาว่าตัดใส่นะบ่บ่อันคันไปอ่านอันนี้มันก็มืดเลยหมอว่า
อืม
เถียงช่างอีกแล้วสิ
โอ้ อืม
ยังมีช่องลมบ่ทันทะ
เสียช่องลมช่องลมยาวเลยนะหมอเห็นจะพาไหมดวงไฟดวงมาเอา
เอา
โอ้ย
ชิปคือกันนะแม่นอีหลี
แม่นว่าน้องลอย
สอง
เจ้าจะช่องดาวว่าน้องลอย
อืมยันมืด
จะมืดว่าน้องลอย
อืม
มันขี้ไล่ตู่
แฮงบ่มีหลอดไฟเนาะยันมืด
วงกว้าง
เนี่ยก็
มันขี้ไล่
ตัวใด
อืม บ่ว่าเฮ็ดกระป๋องกระปุกกำปางแล้วนะ
คันมีช่องช่องลมน่ะบ่งาม
บ่น่ะปลาโลดตัวน่ะ
ธรรมดาหัน
ทางนี้เราก็สิจงคือกัน
ถ้าเบิ่งก่อนสิเป็นแนวใด
แล้วแต่สร้างนะสร้างอัดก็อัดได้บัดนี้
เฮาว่ามันบ่งาม
เนื่องจาก
โตว่างามก็งามนำนะเฮาเว้าบ่ได้นะ
ให้มันมืดบ่มืดดอกเพราะว่าเฮาบ่ได้
โอ้คันยามกลางคืนมันก็มืดแล้ว
นอกจากเฮาตีเพดานพุ่นมันจังสิมืด
ยามกลางเวรจังซี่มันสิมืดบ่เนาะ
แม่นแล้ว สร้างก็ฟังเจ้าของเรือน
อืมบ่ให้ใส่มองหันมองหันว่าซั่นวันนี้ก็บ่อัดบ่อัดก็เฮาก็บ่อัดนำเลย
จ้าโดยเจ้
โอ้
กินข้าวเลย
ตะเวนป่านนี้นะมันสิอยู่บ่
จะเป็นตะกรังอยู่เลยเลย
กินฮอดส้มบ่ได้ส้มเด้อกินตำบักหุ่ง
เขาเมื่อแล้วบ่จุนั้นบ่
ยัง เขาก็เศร้าปากเศร้าเว้าคือกันคือว่า
บ่ได้ขุดจิหล่อบ่วันนี้
บ่มื้อนี้เขาบ่ไป
เออเดี๋ยวไปสิซื้อมาขัวกิน มันคือมันค่ะคือเห็นนางลอยกิน
แพ้แล้ว
มันเริ่มขาว
นี่เห็นบ่
ยามนี่ยามมันสิไข่แล้ว
คันบ่ได้จับบ่ได้อุ้มมันก็มันอยู่
อืมบ่ให้บ่ฮ้องเนาะ
อืม
เมียโตนั่นบ่ให้โตไปไส
เออ
ถ้าอุ้มตั้งแต่ลูก
โอ้
แม่นแหละแม่นความลาวได้ก็เงย
ลาลีหั้นแหล้วเขาบ่ยอมปลงอีกคนบ่ไข่ก็ว่าไข่โอ้ย
นี่นี่เพิ่นผู้เว้ามันเว้าเลยเลย
โตตามว่า
อืม
ลูกเจ็บท้องน่ะเนาะ
ลูกเจ็บท้องนั่นล่ะ
อยู่นำกัน
ติแต่พี่กระโตดเฮ็ดตลอด
เอิ้น เอิ้นสร้าง เอิ้นสร้างมื้อน่ะเอิ้นให้มาหาเบอร์ให้
ไอ้เกินก็บ่ไปแบบนี้เมียบ่ให้ไปแล้วก็ได้
บ่ไปปานนี้บ่ได้เว้าบ่ได้อยู่นำบ้านนำเมืองโตกับเขาเฮ็ดเวียกนำเขานี่คันคือข้อยนี่บ่โอ้ยสิชวนไปบ่ไปบ่ ยังบ่ไปเลย
ยังบ่ตีอีกเทื่อแล้วเขาบ่อยากใส่
โอ้ย บ่มีเวียกกันนะ
ไอ้คนใดครับ
จัดการนั่นบ่เฮ้ย
เขาใช้บ่ไปเขาก็บ่เขาบ่ใช้เด้
บ่เฮ้ย นี่ไอ้จัดอัน
แม่นแล้ว
เนาะเขาบ่ใช้เด้
จัดอันโรเจ้ากันเจ้าเจ้า
เขาบ่เอาเขาไว้
โอ้ย
เอ้าเอ้า
คันว่าใช้ปุ๊บปั๊บไปปุ๊บปั๊บเนาะว่า
โอ้ย มื้ออื่นมาอื่นอีก
มันน่าก็สิใส่อีกอ้อใส่ง่าย
อืม
คือเก่านั่นแหละแต่ใช้ง่าย
ปานนี้
แม่น
บ่ว่าอยู่ไสคือกันหมดนั่นแหละ
ฝนเนี่ยก็ตกดุตกดีอะทีเนาะเมื่อวานนี่ก็ตกบ่
ตก
ตก
วันนี้ก็หมดมือ
หันดิ จะพ่ออะไรทางมันก็ยังบ่เห็น
มื้อนี้ว่างบ่ได้ตกเลยแต่เช้า
เอาได้เจ้ากินข้าวกินนั่นได้อัน
อืม
เอาไปพี่น้องเราก็สิจบเพียงเท่านี้
กินก็ได้ กินก็ได้เนาะ
บ่าวลาวเอ้ยกิน
เนาะ
กินน่ะแหล้ว
แล้วได้
ขอบคุณหลายๆการรับชม
ฮอดเวลากินน่ะ เจ้าได้สิหาหยังให้เมียกินบาดนี้ตอนเที่ยง
แกง
บ่เที่ยงได้มันสิบ่ายแล้วนี่
คือว่า
สบายแล้วอันนี้นะ
คือว่าสมุดแต่งสั่ง
ได้หยังสู่ลูกสู่เมียกินบาดนี้
แตง
ตำแตงตำแตงตำถั่ว
ตำแตงแล้วบ่นะ
กับผักกาดข้อยให้เพิ่นต้มผักกาดฮะ
ข้อย อ่าข้อยน่ะบ่ให้ยากนะ
บ่ต้มก็กินได้นะ
ผักกาดขาวกินได้อยู่แล้ว
มันน่า
สิเป็นหยัง
โอ้
กาดซ้อมผักกาดซ้อม
อันย่านพิษกับไปย่านพิษตั้งแต่หอยเชอรี่พู้น
บ่ได้ยินบ่ค่อยว่า
อืม
ได้ยินบ่ค่อยว่าเพิ่นเลือกกิน
คันว่าอันกินอันนั้นก็ยานผิดกินอันนี้ก็ยานผิดจังนะก็จอยมาลองจองจอยตายจังโอ้ยตัวไหนพอกินก็กินดีกว่า
จะได้แซ่จังกินบ่
อืม
ตัวนั้นมันครับพอคลำจังคลำ
บัดบัดไข่ก็กินบ่ได้อย่าพีด
เขาคือว่า อันให้กินห้า
เอาง่ายๆถ้าไปทำมาคนละไข่บ่อยากเลย
ห้าอย่าง
มันยังหาอย่าง
หอยไข่ปลาผักมากมายอะไรอย่างเงี้ยเขาว่ามันมีวิตามินนะ